มาดูกันว่าอันนี้จะให้คะแนนเท่าไหร่ ให้คะแนนเท่าไหร่ดีอันนี้
หนึ่ง
อันอันดับอะไร
ห้า
อันนี้มันไม่ค่อยสวยให้แปด
สอง
ให้แปดเดียวเอ้ย อันนี้น่ารัก ให้สาม อันนี้
ห้าสิบ
ตอนขนฟูน่าจะน่ารัก ให้สี่ อุ้ย อันให้สอง
น่ารัก
เอาให้หกดีกว่า
เอ้ยอัน นี้
O E R O E R E อันนี้
เอ้ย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 
อุ้ย ตัวนี้ก็น่ารักนะ
ห้าสิบ
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปเรียงลำดับอีกอันนึง อันนี้เค้กที่ชอบนะ อันนี้ เราไม่ได้อายุยี่สิบสามให้แปดเนาะอืมอันนี้ก็ดีให้สี่แล้วกัน แมวให้หกสปอนบ๊อบ
จะเป็นแมน
สไปเดอร์แมน
หุยสวยให้หนึ่ง
นี่อันนี้เรียงลำดับตา อันนี้ก็ให้สาม
นี่สวย
หก
หกห้า
อันนี้ห้า
สี่
สี่
สามห้าสี่สี่
อันนี้สวย
ห้าสี่
อันนี้ไม่ค่อย อันนี้ก็ดี อันนี้ก็ได้ เดี๋ยวไปลำดับอีกอันหนึ่ง อันนี้อาหาร อันนี้ไม่รู้จักให้สิบเลย อันนี้บะหมี่ อุ้ยบะหมี่ให้หนึ่งเลย แฮมเบอร์เกอร์สอง อันนี้ให้หก อันซูชิให้สี่ อันนี้ให้สาม ห้า ฮอทดอกให้เจ็ด อันนี้เก้า โอเค เดี๋ยวเราไปเรียงลำดับอีกอันหนึ่ง เพราะว่ามีอีก อันนี้เล็บนะ เล็บ อืม อันนี้ละกัน ผู้ชายมันไม่ค่อยทาเล็บอะก็ไม่รู้ว่าจะอันไหน ก็เอาแบบสวยๆแล้วกันทำไมไม่เอานี้อันดับหนึ่งวะ อันนี้คุกกี้
หนึ่ง
อันนี้ให้อันดับสอง อันนี้ไม่ค่อยชอบหก อันนี้สี่
ห้า
อะไรอ่ะ
อันนี้เลย
เฮ้ย อันนี้ให้หนึ่งเลย มาการอง เฮ้ย อันนี้อร่อย เดี๋ยวดูก่อนว่ามีอีกไหม อันนี้อีก อันนี้ต้องรีบทำหน่อยนะ ไม่ต้องเรียงลำดับแล้วอันเนี้ย เออ ตรง อันเนี้ยตรง โอเคทุกคน เดี๋ยวรอบหน้ามาเล่นอันนั้นกัน บ๊ายบาย